โลก ขอโอกาสครูบาอาจารย์น้องแม่ชีและญาติโยมนะ ตอนนี้เกิดมาพูด ฮะตั้งแต่ตื่นขึ้นตีหนึ่งตีสอง มาพูดนะ พูดก็พูดแต่เรื่องเดิมๆนี่แหละนะ เรื่องทุกข์นะ และวิธีดับทุกข์นะ หลวงตาพูดถึงเรื่องของขลังไม่เป็น มีแต่เรื่องของปล่อยนะของปล่อย ของขลังเนี่ยจะสุ่มไก่นะสุ่มไก่นะ กับสถานีตำรวจแล้วมีกรงขัง ไม่ต้องไปใส่ตอนนี้ก็ขังตัวเองนะขังไว้กับโลภโกรธหลงเนี่ยขังตัวเองไว้ในความพอใจ และความไม่พอใจนะ ความอิจฉา ความริษยา ความรักความชังนี่นี่ถูกขังไว้ ถูกมัดถูกตึงไว้อ่ะ อ่ะ กับความห่วงความห่วง จะออกภาษาเราอยู่แล้ว ความห่วง ความกังวล นะ เพราะฉะนั้น เต็มไปด้วยทุกข์ฮะ เต็มไปด้วยความวุ่นวายฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความคิด นะถ้าพูดตรงๆนะ คิดไปอนาคตคิดไปอดีตวนไปเวียน ฮะ ความคิดเนี่ย ฮะ หลอกลวง เรียกว่าสังขาร ฮะ คิดดีก็เป็นกุศล คิดไม่ดีก็เป็นอกุศล ฮะ คิดดีไม่ใช่ว่ามันจะดีนะ มันจะคิดนะ แต่ละวันแต่ละเวลา เข้าไปอยู่ในความคิดนะ ก็ไปอยู่ในคำถาม เข้าไปอยู่ในคำตอบถามตัวเองตอบตัวเองวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ฮะ เนี่ยเรียกว่า วัฏฏะสงสาร อนิจจาวัฏฏะสังขารา อนิจจาวัฏฏะสังขารานะ สังขาร ไม่มีที่สิ้นสุดไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะ นี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทย สังขาร ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ภาษาบ้านเราเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง นะ อะไรที่ปรุงแต่งขึ้นไม่ว่ากายสังขารก็ปรุงแต่งกาย วจีสังขารก็ปรุงแต่งคำพูด มโนสังขารก็ปรุงแต่งแห่งจิตแห่งความคิดนะ อารมณ์ทั้งหลาย เกิดจากมโนภาพของจิต นะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีสติรู้ตัวอยู่นะ รู้อยู่ซึ่งความคิดรู้ทันซึ่งความคิดนะนั่นแหละเรียกว่ารู้ทันจิต หรือรู้จักตนนะรู้จักเหตุแห่งทุกข์ ความคิดเนี่ย ไม่ใช่ทุกข์นะ แต่ความคิดเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์เป็นตัวเชื่อมต่อ แห่งปัจจปฏิจจสมุปบาท อ่ะ เพราะฉะนั้น การภาวนา คือการพัฒนาสติ ทำยังไงสติจะมีฐานที่ตั้ง นะ ทำยังไงสตินะ จะมีกำลัง ย่อมอาศัยกาย ผู้พันไม่ต้องมาอยู่กับเพื่อนก็ได้นะ นะ นะ ใครก็ได้หากระเป๋ามาให้ผู้พันอีกสักสองใบก็ว่าพอดีพอดี ฮะ นะ คนธรรมดาทำไม่ได้นะ อย่าไปหัวเราะ มึงทำได้ไหมล่ะ นะทำไม่ได้ผู้พันเขาทำได้ เหลือจะถุงก๊อบแก๊บเท่านั้นนะ ฮะ นี่เห็นไหม ฮะ สังขาร ที่เรียกว่าสังขาราเนี่ย นี่แหละเป็นตัวเชื่อมต่อแห่งภพแห่งชาติ ถ้าสตินะ จับอยู่มัดอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่แหละเรียกว่า กรรมฐาน โดยอาศัย กายหรือกลมนี่แหละกายะ กองลม รู้อยู่ซึ่งกายนะรู้อยู่ซึ่งลม ลมละเอียดก็รู้นะหรือเรียกว่ากายละเอียดก็รู้ กายหยาบก็รู้คือลมหยาบก็รู้นะนะ อาศัย ให้สติสติมีที่อยู่มีที่พึ่ง เพื่ออบรมสติ เจริญสติให้มีกำลังนะ รวดเร็วนะ รู้ทันความคิดปรุงแต่ง นั่นนั่น เห็นไหม นี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อานาปานสติ ฮะไม่ได้สอนอย่างอื่นหรอก ฮะไม่ได้มาเสกพระสมเด็จ ไม่ได้มาเสกพระปูนหรอก ฮะเสกใจตัวเองนี่แหละ ฮะ เสกลงหัวใจตัวเองนี่ ฮะ ให้เต็มไปด้วยความดีความงาม ให้เต็มไปด้วยกุศล เริ่มต้นก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็ทิ้งแม้แต่กุศล ฮะ ดีก็ไม่เอาอ่า เพราะไอ้ตัวดีนี่ก็มีพิษร้ายแรง ถ้าไปยึดเอาดีแล้วก็มึงยุ่งอีกนะ ฮะ เพราะฉะนั้น รู้ซึ่งอยู่ความคิดนะนะ รู้ทันซึ่งความคิดนะ นี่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  จนกว่าความคิดหรือสังขารนั้น อ่าสังขารสงบหรือความคิดสงบก็รู้อยู่นะนี่นี่นี่สร้างตัวรู้ขึ้นมาอยู่กับตัวรู้ อ่า จนทำลายแม้กระทั่งผู้เข้าไปรู้เลยสักแต่ว่ารู้ ฮะ นั่นก็สิ้นสุดแห่งการเดินทางแล้ว ฮะ หรือเรียกว่าอสังขตะหรือนิพพานนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ผู้ใดใฝ่ธรรมทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดี สนับสนุน เกื้อหนุน อย่างสุดความสามารถ ฮะ ไม่ว่าเป็นหญิงหรือชายก็มีสิทธิ์เท่าๆกันนั่นแหละ ผู้หญิง ก็ไม่ต่างกันหรอกกับชาย ทางสมมติต่างนะ แต่ทางวิมุตติไม่มีทาง เป็นอันเดียวกันนะ เมื่อเช้า ตีสี่ก็ให้คาถาเด็ด คาถาที่ขัง ช่างหัวมัน นี่ ช่างหัวมันสามคำเนี่ยนะเป็นคาถาที่ขลังที่สุด เด็ดขาด นะ อ่าวันนี้ก็เสร็จแล้วก็ ตั้งใจรับพร ยะถา วะริวหา ปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะจมิจันตุ สัพเบปุ บเรนตุสังกปา ยันโดบรรโสยถามณีโชติละโสยถา สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอาภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลังสาธุ